รู้สึกว่าทีมเรามีแต่แบบคือเหมือนเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเลยอะค่ะ
เราเน้นสวย <laughs> เราไม่เน้นเก่ง
เอ้ยลูกนี้มาไงอ่ะฉันไม่เคยเห็นเฮ้ยลูกนี้อะไรเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามก็งั้นอ่ะเขี่ยเขี่ยนิดนึงฮัทเชยหน่อยนึงก็ชนะแล้ว
สวัสดีค่ะแหวนนะคะจาก Jongnow นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะกิจกรรมที่เรากำลังจัดอยู่ก็คือ Jongcamp Reunion นะคะ ก็จะมี alumni มากกว่า 100 คนนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเรา limit นะคะแค่ 36 คู่เท่านั้นนะคะ ซึ่งก็เต็มไวภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ที่หลาย ๆ คนสนใจนะคะ หลังจากที่ได้เรียน Jongcamp ไป ก็อยากที่จะมาประลองฝีมือกันนะคะ วันนี้ก็สนุกสนานเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งหญิงคู่ชายคู่แล้วก็คู่ผสมนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจัดขึ้นที่สนามแบด Silver Star นะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงแต่ละทีมทีม A กับทีม B นะคะ ใครจะขิงยังไงบ้างนะคะโอ้ยบรรยากาศสนุกสนานเลยทีเดียวไปฟังกันเลยค่ะ
วันนี้ตัวพี่ป้อยเองก็มาเป็นโค้ชในนามของทีม A ครับสีชมพูครับ
กลยุทธ์ของทีมวันนี้วางแผนมายังไง
ก็แค่คุยกันแบบว่าไม่ติดไม่ออกรับได้ทุกลูกอ่ะแล้วก็ให้แต้มเขาบ้างนะเดี๋ยวกลัวเขาจะเสียใจ
วันนี้พี่เก๋มาเป็นโค้ชของทีม B ค่ะกลยุทธ์คือตอนแรกบอกลูกทีมว่าตีแบบสบายๆตีง่ายๆไปก่อนถ้าได้แล้วเราค่อยจิ้มหรือว่าค่อยหนักค่อยเบาเพราะว่าฝั่งตรงข้ามดูแบบเอ้ยลูกนี้มาไงอ่ะฉันไม่เคยเห็นเฮ้ยลูกนี้อะไรเนี่ยเธอเล่นอะไรกันฉันไม่รู้ทีมพี่ก็แบบว่าจิ้มจิ้มไปซ้ายๆขวาๆก็พอแค่นี้เขาก็เหนื่อยแล้ว
มางานในวันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
ไม่ได้เตรียมตัวเลยค่ะนี่คือแบบหยุดเล่นมาประมาณแบบ3-4 เดือนแล้วค่ะแล้วก็แบบมาเล่นเลยมาแข่งเลยตอนนี้เมื่อกี้ก็ชนะมา4 เกมรวดเลยค่ะ
จะเล่นยังไงเพื่อเอาชนะฝั่งตรงข้ามครับ
จริงๆก็เล่นธรรมดาก็ชนะแล้วค่ะเพราะว่าดูทีม A นี่แบบเบเบจุดแข็งทีมเราเหรอ
คิดว่าน่าจะแรงดีครับ
รู้สึกว่าทีมเรามีแต่แบบ คือเหมือนเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเลยอะค่ะจริงๆแล้วคือไม่เหมือนนักกีฬาที่แบบมันอยู่แคมป์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบไปเล่นโอลิมปิกนักกีฬาระดับซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
แล้วกลยุทธ์ที่พี่แอมจะใช้วันนี้
เอาชนะใจกองเชียร์เราเน้นสวย <laughs> เราไม่เน้นเก่ง
มีซ้อมกับทีมบ้างครับแอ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 บซ้อมครับ
เขามีอะไรน่ากลัวหรือมีไม้เด็ดอะไรจากที่ดู
ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นเรามั่นใจในทีมเรา
อ๋อทางฝั่งตรงข้ามหมอคิดว่าน่าจะต้องไปฝึกซ้อมอีกเยอะเลยอะค่ะเพราะว่าเท่าที่น่าจะไปลงจองแคมรุ่น10คิดว่าทีมฝั่งตรงข้ามคิดว่าควรลงสมัครทุกคนค่ะไม่รู้รับหรือเปล่าคะรับใช่ไหมคะโอเคทีมเองนี่ควรไปลง
รับครับรับได้ครับ
ฝากถึงโค้ชเก๋นะครับวันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนิดนึงนะตีเต็มที่นะครับเพราะว่าทีมพี่ก็ไม่เบาเหมือนกัน
สู้ๆหน่อยนะคะแต่ทีมพี่สู้กว่า
พร้อมเดี๋ยวเจอกัน
ไปดูทีมพี่ละกันว่าเป็นยังไง
สู้ๆนะครับฝั่งตรงข้ามเราก็จะเต็มที่เหมือนกันครับ
จำไว้นะครับ ผมกรณ์ชนะแน่นอนครับ
เป็นยังไงบ้างคะผม
วันนี้เหนื่อยครับ <laughs> เหนื่อยมาก
ลงกี่เกมแล้ว
5เกมครบแล้วครับ
สนุกไหมชอบรู้สึกว่าเกมไหนแบบว่าประทับใจที่สุด
โอ้ยจริงๆทุกเกมเลยครับสนุกสนุกทุกเกม
วันนี้ได้อะไรบ้าง
วันนี้ได้อะไรบ้างเหรอได้เหงื่อครับแล้วก็เพื่อนเยอะแยะเลยครับ
วันนี้ โอเค
แน่ตอบเป็นพระเอก
อยาก ฝากขิงหน่อยฝากขิง
ทีมนู้นเหมือนมีแต่คนครับ
เดี๋ยวรอ
เราได้ยินไหมเนี่ย
เขาไม่ได้ยินหรอกแต่คนดูเพียบเลย โอ้โหมีกองเชียร์มาเยอะเลยนะคะเห็นข้างหลังคือพกกองเชียร์มาเองนะคะฝีมือเขาเป็นยังไงคะหลังจากที่ได้เจอกันมา
โอ้สบายอยู่แล้วไงทีม A ก็ชนะมั่นใจ 100% แต่ได้
นะ โอ้ ค่ะรอบหน้ามี reunion ใหม่อีกไหมคะไม่มานะเฮ้ยไม่
มา
โอเคขอบคุณนะคะ
Jongcamp Reunion ในปีนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณลีหนิงไทยแลนด์นะคะ ที่เอาของรางวัลนะคะ เอากิจกรรมเอา demo มาให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้มาทดลองไม้ใหม่ๆ ไม้เด็ด ๆ ที่หายากทั้งนั้นเลยนะคะ ขอขอบคุณนมดีน่านะคะ ที่สนับสนุนนมโปรตีนให้เราในทุกๆแคมป์เลยนะคะ สามารถเติมพลังให้กับคนที่มาแข่งได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายขอขอบคุณโค้ชป้อโค้ชเก๋นะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมกับเราทุกคนและขอขอบคุณขาดไม่ได้เลยก็คือ ทุกท่านนะคะที่เป็น alumni ของ JONGNOW ที่มาเรียนกับเราก็สนุกมากๆเลยในวันนี้ ขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เจอกันอีกใน Jongcamp Reunion ครั้งหน้าค่ะ
หากเพื่อนๆต้องการมาเรียนรู้และฝึก basic แบดมินตันกับโค้ชมากประสบการณ์ และมาทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ที่จะคอย support และมีความสุขกับการตีแบดมินตันไปด้วยกัน มาพบกันได้ที่งาน Jongcamp by Jongnow เปิดรับทั้งหนุ่มๆมือใหม่และมือประจำและสาวๆที่ต้องการตีแบดให้แข็งแรงและมี speed มากยิ่งขึ้น Jongcamp Lady แคมป์จัดสำหรับสาวๆโดยเฉพาะทั้งมือใหม่และมือประจำที่ต้องการเริ่มต้นและปรับ basic เฉพาะสำหรับผู้หญิง Jongcamp Special แคมป์รวบรัด 1 วันกับโค้ชรับเชิญพิเศษ Exclusive พร้อมมาแชร์เทคนิคเด็ดๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ในเกม ติดตามกิจกรรมได้ทุกช่องทางของ jongnow หรือทักไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE @jongnow